สวัสดีค่ะ คุณครู Chongrak Panyarattanakulchai ค่ะ สอนรายวิชาเคมีกับการแก้ปัญหา รหัสวิชาว30226 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับรายวิชานี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะนำความรู้ทางเคมีนะคะ ไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้จริง แล้วก็ใช้ในการประกอบอาชีพในทางอุตสาหกรรม เพื่อที่จะมุ่งเน้นและก็บูรณาการ เกี่ยวกับสาขาความรู้ทางเคมีที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ชั้นม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 นะคะ แล้วก็ไปบูรณาการร่วมกับสาขาวิชาอื่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์นะคะ การแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานเป็นชิ้นงาน หรือว่านวัตกรรม ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ ส่วนจุดมุ่งหมายของรายวิชานี้นะคะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยได้มีความสามารถ ข้อที่ 1 ก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์ จาก ชีวิตจริง ว่าเอ๊ะที่บ้านของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะที่จะเป็นปัญหา แล้วนำมาซึ่งการคิดหัวข้อในการที่จะทำเป็นชิ้นงานหรือว่างานวิจัยหรือว่าโปรเจกต์เกิดขึ้นมา ที่เกี่ยวกับทางเคมี หรือว่านวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง อันที่ 2 ก็คือเอามาบูรณาการกับสาขาวิชาอื่นที่คิดค้น แล้วได้ผลงานใหม่ ๆ ขึ้นมา อันที่3นะคะนักเรียนได้ฝึกทักษะค่ะ โดยใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอ เพราะว่าจะนำเสนอในรูปแบบใหม่ นักเรียนไม่ได้ออกมายืนพูดเฉยๆ แต่ว่านักเรียนจะต้องมีการใช้เทคโนโลยี ใช้ AI ใช้อะไรต่างๆ ในรูปแบบของเทคโนโลยีเข้ามานำเสนอ ให้กับผู้ชมนิทรรศการได้รับรู้และก็รับชมนะคะ ต่อมาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเรานะคะ เราใช้วิธีใด เรามีการใช้ความรู้ แน่นอนล่ะค่ะ วิทยาศาสตร์เราจะใช้ inquiry นะคะก็คือใช้ 5E แต่ใช้ 5E อย่างเดียวไม่พอนะคะ เราจะต้องใช้ STEM นะคะ โดยสร้างสถานการณ์หรือว่าปัญหาวิเคราะห์ต่างๆนะคะ เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อมในอุตสาหกรรมหรือการบริโภคอะไรอย่างเงี้ยของนักเรียน สิ่งสำคัญค่ะ เราใช้ project base ค่ะ คือใช้โครงงานเป็นฐานนะคะ มาเริ่มต้นเพื่อฝึกนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเริ่มมีการทำโปรเจกต์ย่อยๆ เพื่อเตรียมตัวไปสู่การทำวิจัยเล็กๆ เพื่อเวลานักเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว นักเรียนจะได้มีพื้นฐานในการทำเป็น proposal 3 บทนะคะ เริ่มต้นว่าควรทำยังไง เพราะเวลาส่งผลงานนักเรียนต้องเริ่มส่ง proposal ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนได้มีการคิดวิเคราะห์ตั้งสมมติฐาน มีการสำรวจทดลองเก็บข้อมูลนะคะ ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ สุดท้ายเลยมีการนำเสนอค่ะ โดยใช้เทคโนโลยี ใช้วิดีโอนะคะ สื่อดิจิตอลต่างๆนะคะ หรือว่าการทำโครงงานนี้นะคะ จะเป็นการที่นักเรียนได้ลงพื้นที่ แล้วก็มีการปฏิบัติจริงนะคะ วิชานี้นะคะช่วยให้นักเรียนได้รู้จักการประยุกต์ใช้ในอาชีพต่างๆ อย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือมีการผลิต ถ้าเป็นเคมีเลยก็จะเป็นในเชิงของเครื่องสำอาง ในเรื่องของเจลล้างมือ ในเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดนะคะแล้วก็มีการวิเคราะห์คุณภาพน้ำคุณภาพดินหรือว่าอาหารนะคะ แล้วก็การประยุกต์ใช้วัสดุที่เหลือใช้ ส่วนใหญ่แล้วพื้นฐานในการทำโปรเจกต์หรือว่านวัตกรรมนี้จะให้นักเรียนคิด พื้นฐานจากที่บ้านเป็นหลัก ว่าที่บ้านเรามีปัญหาหรือว่าเรามีอะไรหน้าที่ต้องแก้ไขหรือพัฒนา จะเริ่มจากตรงนี้มากกว่า ก่อนที่จะไปคิดสิ่งที่มันไกลตัว เราเอาคิดสิ่งที่มันใกล้ตัวก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายเลยนักเรียนเนี่ยก็จะได้ฝึกแผนการวางแผนในการทำธุรกิจเบื้องต้นนะคะ โดยเวลาเรียนนำเสนอเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนมาถามว่าอยากได้จังเลย สินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่เราจะมีการวางแผนในการตั้งราคาขาย แล้วก็การนำเสนอสินค้า ซึ่งสามารถต่อยอดนะคะ แล้วก็ไปสู่อาชีพได้นักเรียนก็จะมีการสนุกสนานในการเรียนรู้ในวันนำเสนอผลงานนิทรรศการ นวัตกรรมทางเคมีค่ะ
เป็นวิชาที่เอาเคมีมาใช้ในชีวิตจริงค่ะ เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม และพวกเราเนี่ยได้ออกแบบแก้ไขปัญหา เช่น การทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร หรือว่าการทำน้ำยาทำความสะอาดจากธรรมชาติค่ะ
สนุกมากค่ะ เพราะได้ลงมือทำจริง ได้ทำการทดลองเองกับเพื่อนๆ ได้ไปนิทรรศการ และหนูชอบการคิดแนวคิดใหม่ๆด้วยค่ะ
หนูอยากทำแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเองค่ะ วิชานี้ช่วยให้หนูได้เข้าใจการพัฒนาผลิตภัณฑ์และวิธีคิดเชิงวิทยาศาสตร์ที่ต้องใช้จริงๆค่ะ